หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง สิบ บาทเท่านั้น สมายเพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียวอู้หู ผมจะทำอะไรวะเนี่ย ลืมว่ะ เมื่อกี้เดิน เดิน เดินจากนู่นมานี่กูจะทำอะไรวะ อ๋อ อัดคลิป เออ pre order รถคันใหม่รู้จักปะคำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อยล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกอ๋อสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่องฉันเหมือนกันไอเฮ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 
What the fuck are you doing?
พี่มอสพี่เล่น speed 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 โอ้โหทำไมบังคับพี่เล่น speed จังอะครับ ลง Dead by ก็ไม่ดูกันน้อยใจนะเนี่ย หยอก วันนี้ก็จะมา pre order รถคันใหม่ เห็นบอกว่าเป็นระบบครั้งแรกเลยที่สามารถให้เรา pre order รถคันใหม่ได้นะผม ก็คือชื่อรถว่า Hades นะครับ เข้ามาที่ Event Limited นี่นะครับผม Hades Top Tier A Car ก็คืออันดับหนึ่งนะเนี่ย meta คันใหม่มาแล้ว ใช่ป่าวะ น่าจะอันดับหนึ่งปะก็คือถ้าสมมุติเรามาซื้อในเนี้ยหรือ pre order ในเนี้ยมันจะทำให้เราได้ส่วนลดมากกว่าปกติ โดยปกติเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร energy อ่ะคือเหมือนไอ้หลอดหลอดอ่ะเออแต่อันนี้เราก็ใช้หลอดเหมือนกันก็คือหลอดสีแดงนะผมเห็นไหมตรงฟรีส่วนลดตรงสิบเพชรห้าสิบเพชรเนี่ยที่จริงอ่ะมันมันจะให้เปิดก่อนครั้งแรกว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่คือผมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 ที่ผมไม่พอใจไง ผมจะได้เยอะกว่านั้น ผมก็จะกดเปลี่ยนครับ random ใหม่ คุณต้องใช้ ห้าสิบ diamond ในการเปลี่ยนได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับผมมาดูกัน สิบเปอร์เซ็นต์เอาเปลี่ยนไปอีกไปคือสูงสุดมาอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อุ้ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอพูดง่ายๆคือเราจะเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ส่วนลดที่ต้องการนะครับผมคือสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะใครที่แบบอยากได้ส่วนลดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สูงๆก็ลองมาเปิดดูได้นะครับผมอันแรกได้ Energy สิบ อันนะครับใช้ได้แค่ห้า diamond ผมเอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันอันที่สอง ยี่สิบ แคปซูลใช้อ่ะยี่สิบ diamond ผมจะเปิดอีกอยากได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ปะอันที่สาม ห้าสิบ Energy มาได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วผมผมไม่อยากได้ผมอยากได้ เก้าสิบ โลภมาก สิบเปอร์เซ็นต์ใครดวงดีนี่คือแบบกดปุ๊บแล้วได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มอ่ะกดแบบไม่กี่ครั้งอะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเว้ยโอเคผมซื้อไป ผมจะกดซื้อนะครับก็คือเราสามารถซื้อได้แค่แพ็คละหนึ่งครั้งนะครับผมที่ผมกดให้ดูนี่คือแบบทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่มอสพี่พี่เอาเงินที่กดสุ่มไปเรื่อยๆนี่ไปซื้อเลยดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะเปลืองผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าบางคนนี่แบบกดแบบครั้งสองครั้งได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยลองมาสุ่มดูได้นะระยะ pre order นะผมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาคือ สอง วันก่อนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมมา pre order กันนะแล้วระบบรถคันนี้จะอยู่ที่เวิร์กช็อปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันไม่ไม่พลาดอยู่แล้วถึงได้ส่วนลดเท่านี้ผมก็ไม่พลาดนี่เรียบร้อยครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นรถที่ระลึกความหลังกันหน่อยใน gen แรกๆนะผมผมจะเป็นรถคลาส เอ gen แรกๆนะรถที่ทำให้ผมนึกถึงงาน Garena ของปีก่อนก็คือ Revolution นะผม Revolution มันอ่านว่า Revolution บอกมอส Revolution ไม่ใช่ Revo ไอ้ควายก็คือรถคันนี้เป็นรถที่เป็น meta ตอนนั้นคือแบบเป็นนานมากอะในช่วงงานเกมของปีก่อนนะครับผมปีนี้ไม่ได้จัดนะครับเพราะว่าโควิดไงโอ้ยขอสวมแว่นดีๆก่อนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมต้องเอาแว่นมาคาดหัวผมมันยาวเราไม่เป็นทรงไงมา ผมขอแบนเดิม ไฮเวย์แล้วกัน City สิบเอ็ดโอ้โห Revolution พี่ก็ชนะขาดลอยดีครับน้อง ดูดิแฟชั่นผมไปได้ที่หนึ่งนะครับผมแต่คือผมแต่งตัวที่แบบน่ารักใสๆอ่ะเข้าใจปะน่ารักใสๆรถอะไรกันอะรถ Speed พง Speed Part หรอ Night Shift ใช่ไหมคาเคนใช่ไหม คันนี้อะไรวะเนี่ยเขียวๆนี่ลืมคันนี้เนี่ยเป็นเดลีฟ คันนี้ก็น่าจะ Speed Part ปะจำชื่อรถไม่ได้นะจ๊ะความจำเสื่อมละโควิดทำให้ความจำเสื่อม แล้วก็รถอ่าฮาเดสนะครับผมเห็นบอกว่าจะมาให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมาให้ชาร์จนะครับผมก็คือเหมือนจะเข้าในระบบเวิร์กช็อปนะผมไปในวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับผม ก็หลังจากหมดอ่า pre order หนึ่งวันก็น่าจะมาให้ชาร์จกันเลยทีเดียวเชียวเอ้ยอะไรทำอะไรอ่ะหมุนอะไรเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยผมลืมไปเลยว่ารถคันนี้มันเน้นอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมวะ what the fuck หรือเน็ตผมเน็ตผมแหละน่าจะเน็ตผมแหละไม่น่าโปรหรอก ถ้า warp อีกก็น่าจะสงสัยแล้วแต่ไม่ไม่น่า warp Revolution นี่เน้นไปทาง turn นะครับผมแล้วก็ อ่าเลี้ยวแบบไม่ drift นี่เขาเรียกว่าอะไรอะเลี้ยวแบบไม่ drift จะไม่ลดความเร็วนะผม ก็ไม่ใช่ดิ เลี้ยวไม่ลดความเร็ว ไม่ใช่เลี้ยวแบบไม่ drift โอเคแอดวงแอดวายไปเคม เหมือนเก่งอ่ะมันเก่งอ่ะที่หนึ่งอ่ะโอ้ดีไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเฮ้ยนี่แกแกคิดจะแซงฉันอย่างนั้นเหรอ แกแซงฉันไม่ได้หรอก แกแซงถึงแกจะแซงฉันไปแล้วเดี๋ยวฉันจะแซงแกคืนกลับมาเองเจ้า มันอ่านว่าอะไรวะ โอ้ดีไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปโอ้โหตอนนี้ดูค่า turn ซะก่อน ดูค่า turn ซะก่อนค่า turn คันนี้คือแบบดีมากๆนี่พูดเหมือนพี่เอกทำไมเดมอสช่วงนี้ติดพี่เอกบอกเลย ฮาร์ดล็อกกี้รู้จักปะล็อกเกอร์ ไปครับผม แอดวงแอดวายเวลเคม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปผมว่ารถฮาร์ดเดนี่มันจะเป็นรถที่แบบ โนหนึ่งมาแทนอ่าใช้อ่า Chase of Glory ป่ะ เหมือนแบบจะเป็นรถที่แบบ passive น่าจะดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามารอดูรีวิววันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วกันนะผม โอ้ลืมตัดในโตครับเมื่อกี้ไม่เป็นไร ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปผมไม่ได้เล่นรถคันนี้นานรู้สึกว่าค่าคือค่า drift คันนี้มันสูงป่ะผมจำไม่ได้ว่ะ แล้วคือแบบ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู มันยังไงอ่ะมันคมแปลกๆอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ พลาดหน่อยที่หนึ่งพลาดหน่อยขอแซงหน่อยได้เป้าโอ้โห พลาดหน่อยไปดิ พลาดหน่อยไหมล่ะทีนี้ ใครกันแน่ที่พลาดกันเอง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ดีครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ผมชอบรถ Revolution นะเอ้า ใครที่หนึ่งกันแน่วะเนี่ย เอ้าผมที่หนึ่ง เห็นปะมันเข้าเส้นชัยไปก่อนไม่ใช่หรอผมชอบรถ Revolution นะเอ้า เอาแล้ว ผมแจ้งให้ จี เอ็ม ล็อกให้ผมที่หนึ่งโทษทีผมเข้าที่สองแต่ได้ที่หนึ่งพอดีว่าผมแจ้ง จี เอ็ม ว่าไม่ว่าใครจะเข้าที่หนึ่งยังไงก็ต้องให้ผมได้ที่หนึ่งนะครับนี่ โอเคเล่น Revolution ไปแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นนะรถที่ยุคเก่าๆแล้วกันเก่าๆเหรอเดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ Leslactor แล้วกันมันเป็นรถ Speed Pass ซีซั่นแรกนะครับผมมาตาที่สองมาแบนด่านกันดีกว่าผมเลือกที่จะไม่แบนด่านแล้วกันแต่ถ้าได้ด่านใหม่ห้าดาวนี่ผมขอแพ้เลยได้ปะ Nope. ยังไม่ได้ฝึกแม้แต่นิดเดียวเลยครับขอ Dragon Gate ไป โยบานเชสก็ได้อยู่นะด่านเนี้ยอือดูรถก็ดีนี่มันเป็นรถไดโนเสาร์กันเองครับใช่ปะ อุ้ยทำไมเอาแต่รถคันนี้มากันอะ เฮ้ยผมเล่นรถยุคแรกๆไงเฮ้ยนี่รถอะไรวันในฟิลลี่ปะเป็นรถอะ Speed Pass ซีซั่นสองถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงนี้เบอร์แล้วครับผมเบอร์อะไรพี่มอสเบอร์ว่ารักแถบนี่แหละโอ้โหมุกล็อกแช่โอ้ตัวผมแบบนี้น่ารักปะโอ้โหชุดกระต่าย ปลายออกตัวไปดิ ตามผมมาให้ทันเด้อเฮอ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไปเด้อเฮอเฮอ โอ ดี ไปเด้อเฮอเฮอโอ้ย โอ ดี ไม่ติดนะครับแม่ มาดิแอดวานเบลเกม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม ปึ๊บปึ๊บ ซี ดับเบิลยู โอ้โห มามานี่ตอนนี้ผมอยู่แรงอ่ะเขาเรียกว่าแรงอะไรวะเฮ้ยทำไมรถไม่เด้งเอาแล้วเอาแล้ว แรงอ่ะโนวานะผมโนวาโนวาสี่โนวาห้านี่แหละ จำไม่ได้ละ มาดิตามไม่ทันดินี่ผมรถ gen เก่านะครับคุณ คุณ gen ใหม่อย่ามาแซงผมดิอ่า แซงได้ปะล่ะแซงได้ปะล่ะฮะ gen เก่านะครับรถ gen เก่านะครับแพทสี่ไม่สู้ครับลบ gen ใหม่นะครับบอกเลยนะ อุ๊ย
When you try your best but you don't succeed.
แซงได้ไหมล่ะมอสเอาไงทีเนี้ย มาดิมาดิมาดิเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอใครมาดูกันใครเก่งกว่ากันใครเก่งกว่ากันใครเก่งกว่ากันมาดูดิอุ้ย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  อุ้ยเอาชนไปดิ รีบไปเปล่าเราอะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผม เอาชนนะมีคนชนนะมีคนชนนะ มีคนชนนะมีคนชนนะมีคนชนนะ โอ้ดีไปแต่ผมจะให้มันจุ่มโค้งให้ดูคันนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เป็นไงล่ะไอ้ ช่วงนี้เข้าทางลัดไม่ค่อยแม่นเลยว่ะ เมื่อเมื่อวานตอนแรกผมว่าจะอัดคลิปไว้เด้อเว้ยเมื่อวานนั่นคือวันศุกร์ใช่ปะผมว่าจะอัดคลิปอะไปไปมาผมลองฝึกเล่นแล้วแบบเฮ้ยทำไมผมเล่นกากลงวะ ผมก็เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผมก็เลยไปไลฟ์แทนนะครับผมไลฟ์สดใน YouTube แทนแล้วก็ ที่หนึ่งไง โอ้อันนี้ขนาดรถ gen เก่ายังได้ที่หนึ่งไม่ต้องสืบว่ารถ gen ใหม่จะยังได้ที่หนึ่งอยู่หรือเปล่านะครับอืมตาที่สามที่เป็นรถ gen ใหม่เหรอเอ้ย gen เก่าวะอืมเดี๋ยวเราก็เจอ Night Fury เมื่อกี้แหละเอา Night Fury เลยกันนะผมมาโอเคผมขอแบน Star Whisper แล้วกันเพราะว่าผมยังไม่ได้ฝึกนะครับ เอา Sand of Time โอ้ด่านนี้ก็เก่าอยู่นะอือหือนี่รถไดโนเสาร์อยู่แล้ว Night Fury ของเราแล้วก็คลาเคลนนะครับแล้วก็รถไดโนเสาร์ โอ้ยคริสตัลนะคะอุ้ยอยากเล่นเลยอะไอ้คริสตัลสีม่วงนี่เป็นรถที่แบบขับแล้วหนุกมากเลยเว้ยขับมันมันไม่ต้องแบบ drift เก็บ N tank อะเพราะว่า passive มันจะคือสมมติเรา drift แล้ว N tank เราเต็มมันมันจะเพิ่มให้ใหม่เลยเว้ยแล้วเราจะได้ nitro มาด้วย คือดีมากมาก สยามสยองสลึงไป ไป ไป ปึ๊บปึ๊บอุ้ย
Nope.
สวยละ passive ติดบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นรถ speed pass เลยนะเว้ยเพราะว่าผมมีรถที่แบบโนหนึ่งโนสองอยู่แล้วว่าผมเล่นทำไม speed พง speed pass นะครับ แต่ผมก็แบบมีไว้สะสมไม่เฉยรถ speed pass อะ อะไรอะไรจะแซงหรอ จะแซงเหรอครับ แซงเราได้หรือเปล่า มาดีโอ้ดีไปตรงนี้ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โหฉลุยป่ะ นี่โนวาป่ะครับเนี่ย โนวาหรือเปล่านึกว่าแบบแพลตินัมอ่ะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ป่ะ นี่เล่นอ่อนแล้วนะอ่อนยังไงอะพี่มอสทางลัดแบบยังเข้าไม่แม่นอะไรเลยเงี้ย ฉวย ดึง เลี้ยงบูไม่ติดได้ตัวเนี้ย <laughs> ปล่อยมันไป หนีเป็นไงล่ะ Heavy Brake overdrift ทุกโค้งเลยปะล่ะ นี่เข้าทางลัดยังไม่แม่นเลยยังต้องแต่เบรกอยู่เลยอะครับ overdrift ไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปวู้ปึ๊บ ปึ๊บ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 นี้ปึ๊บอะไรนักหนาไม่รู้มาละตรงนี้แหละครับผมเตรียม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ป่ะ เหินฟ้าดูความเร็วซะก่อนเจ็ดร้อยป่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบกว่า อือหือ drift ไหลไปนิดนึง โอ้โหชาร์จจาก record ไปแค่แบบวิเดียวเท่านั้นนี่เอารถแบบ easy มาเล่นเนี่ยถ้าเอารถแบบโนหนึ่งตอนนี้มาก็แบบ new record อ่ะ ตาตาสุดท้ายผมจะเล่นเป็นรถแฟตแล้วกันนะผมมันดูสิว่าแบบรัศมีของรถแฟตได้จะชนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนู everybody fucking job ทุกคนหรือเปล่า โอ้โหหาห้องไวจริงๆผมขอแบนอะเพนกวินแล้วกัน เพนกวินมันเป็นด่านแบบกะโหลกกะลาคอซิตี้ดากอนเกตวินเทอร์แอนแอนแอน แบนไปแล้ว สวยแล้วกูทำไมต้องเอาด่านใหม่มาด้วยยังไม่ได้ฝึกเล่นเลยนะจาน โอ้โห แล้วรถแฟตไปอีกทีนี้โอ้โหตาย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  เหมือนรวยอ่ะแฟชั่นร้อยสิบเก้าเหมือนรวยอ่ะ สยามสองหนึ่งมาดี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 อุ้ยชน
Nope.
ตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ขอตั้งใจก่อนแป๊บนึงได้ปะล่ะฮะฮะฮะ อะไรไปไหนกันอะไปไหนกันหนอฮะที่หนึ่งแล้วเนี่ยรู้รู้มาว่าที่หนึ่ง รู้มาว่าที่หนึ่งแล้วฮะ หนี quick turn ไปเลยจ้า ยังทำสไลด์ไม่เก่งไปธรรมดาก่อนละกัน เออพี่ทางพี่ทางอุ้ยอะไรไปเนี่ย คือผมเลี้ยวเป็นทุกโค้งเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยโคตรเท่เมื่อกี้ทำได้ไงวะ ทำได้ไงวะโอ้วันนี้ไปผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป เล่นแบบมุมม่วงก็ยังแบบที่หนึ่งเลยอะดูดิเพราะอะไรเหรอเพราะผมแจ้งให้ จี เอ็ม อะปรับความเร็วของรถให้ อืมเป็นไง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วผมมาตรงนี้แหละปึ๊บ ปึ๊บ advance เฮ้ยผมเลี้ยวก่อนอีกแล้วอะ อยากได้อยู่ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ นี้เป็นไง สี่สิบห้าองศา พลังสี่สิบห้าองศาของผม ตัดในโตทุกโค้งตัดในโตทุกโค้งจากว่าตัดในโตทุกโค้งอ่ะ โอ้ยไม่เด้งอ่ะมันต้องเด้งไหมเหรอวะปึ๊บปึ๊บ advance ไอ้เปรี้ยวเค็มแซงพี่หน่อยเร็วพี่อยากโดนแซงอ่ะเข้าใจปะ รู้จักว่าว่าพี่อยากโดนแซงผมไม่เข้าทางลัดด้วยข้างหน้าเนี่ย ผมต่อให้ไงเห็นไงไม่เข้าทางลัดก็ยังที่หนึ่ง นี่ ตัดในโตอีก เบื่อจังเลยกับที่หนึ่งไปดีกว่า มังกรนะมังกรมังกรครับ มังกร เฮ้ มองคนมองกล้อง หนึ่ง มังกร โอ้วันนี้แค่แบบที่หนึ่งสีตาใสๆเลยอะโอ้ยเบื่อจังเลยเอาเป็นว่าวันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับข่าวสารเนี่ยเพราะว่าคือการ pre order รถ Hades นะผมสมมติใครที่แบบอยากได้ก็รีบ pre order นะเพราะว่าราคามันจะ discount ราคาพิเศษราคามันจะถูกกว่าปกตินะครับก็คือถ้าสมมติมา pre order ราคามันจะถูกกว่าปกตินะผมแต่คือมันก็เข้าไปในระบบเวิร์กช็อปเหมือนเดิมแหละแล้วก็ไปกดสุ่มเอาซื้อแคปซูลซื้อ energy ในนั้นเหมือนเดิมแต่ถ้าสมมติเรามา pre order ซื้อนี้มันจะทำให้ราคาถูกลงกว่าปกตินะครับโอเคครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้หรือไม่ต้องเสียอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครในผมพิพากษาในต้องขอกราบ อภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอืม
Go, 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 go! Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.